ทุกคนคะฟังทางนี้ให้ดีๆค่ะ ใครที่ผิวแตกลายก้นแตกตัวแตกผิวหน้าเหี่ยวย่นตีนกาเกิดก่อนวัยอันควรนะคะ ฟังทางนี้ให้ดีๆค่ะ เพราะว่าจูนเนี่ยมีแบรนด์ตัวหนึ่งมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้กันนะคะ นั่นก็คือนี่จ้าครีมโนราพาเซนต้าครีมตัวนี้เลยจ้าเขาเป็นครีมสกัดจากรกแกะที่ส่งตรงจากประเทศนิวซีแลนด์โดยตรง และความพิเศษของเขานะคะ นั่นก็คือสามารถใช้ได้ทั้งหน้าและก็ body นะคะ ซึ่งปังสุดคุ้มสุดอะไรสุด และในกระปุกนี้นะจ๊ะ มี 5 ส่วนผสมหลักๆ เลย ได้แก่รกแกะสกัดวิตามิน E Q10 ลาโบลิน น้ำมัน rosehip นะคะ เอาสิ5ส่วนผสมหลักๆ ก็มัดๆมาอยู่ในกระปุกนี้ละแก และที่สำคัญนะคะ คนท้องสามารถใช้ได้ค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อบุตรที่อยู่ในท้องแน่นอน แม่ๆทั้งหลายไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ยิ่งใช้ตอนท้องเนี่ยแหละ ยิ่งดี เพราะว่าเขาเนี่ยกันการแตกลายในอนาคตได้ด้วยเห็นว่าคุณสมบัติมากขนาดนี้แล้วเนี่ย ราคาก็ถูกมาก ฟังให้ดีๆนะคะ สวยจบใน 1 กระปุก 590 บาทเท่านั้นและจะบอกเลยว่าในยุคนี้เนี่ยพึ่งเมคอัพอย่างเดียวไม่ได้แล้ว หน้าสดก็ต้องปังด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปตำนะจ๊ะ